สวัสดีครับอยู่ผม PuppyAttack ครับเราอยู่ในเกม Blade and Soul นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการในการหาชุดนี้ครับมันชื่อชุดว่าดอกบัวขาวนะครับเห็นน้องๆครับถามกันเข้ามาหลายคนนะครับว่า พี่ครับชุดนี้นะครับหาได้จากไหนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการหาครับก็ อย่างแรกนะครับก็ให้เรามาที่แมปสวนสันติภาพนะครับนี่ครับก็สวนสันติภาพนะครับ ฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็มาที่ชุมชนเล็กแห่งฟาร์มหมูนะครับ warp มาที่นี่นะครับ warp มาปุ๊บนะครับก็ เราจะเห็นไอ้เจ้าตู้ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตู้หมุนนะครับซึ่งนี่ครับเห็นสัญลักษณ์นี่ไหมครับนี่ครับ มันก็จะใช้สิ่งนี้นะครับในการหมุนสิ่งนี้นะครับคืออะไรคือเขาของเจ้าแห่งโลกันนะครับเขาของเจ้าโลกันนะครับ drop จากดันไหนนะครับ drop จากดันลิงไฟครับดันลิงไฟไปยังไงนะครับ กด F8 ครับแล้วก็เลือก dungeon ข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าใครแบบคิดว่าไหวนะครับคนเดียวซึ่งก็น่าจะไหวนะครับตอนที่เลเวล45นะครับก็สามารถไปฟาร์มดันลิงไฟคนเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจนะครับก็ไปบิดเอากับเพื่อนก็ได้ครับ นี่ครับ สุสานแห่งการสังเวยนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันเรียกว่าดันลิงไฟนะครับก็นี่ครับใน pop-up นะครับมันจะเขียนว่า drop ของ เขาของเจ้าโลกันนะครับไว้ที่บรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ ก็ให้เราไปฟาร์มมาจาก dungeon นี้นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเราไม่อยากฟาร์มเองนะครับสามารถหาซื้อได้จาก Marketplace นะครับ ก็กด F5 ไปนะครับรอโหลดแป๊บนึงนะครับ ระหว่างซื้อกับฟาร์มนะครับอย่างไหนถูกกว่ากันนะครับก็แน่นอนครับฟาร์มเองครับถูกกว่าครับแต่ว่าซื้อมันก็จะประหยัดเวลาครับ ครับกด F5 นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า เขานะครับของ นี่ครับเขาของเจ้าโลกันนะครับ นี่ครับมันก็จะมีขายอยู่ครับ ก็พยายามหาอันถูกๆแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าจะซื้อจากMarketplace นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ20 silver นะครับต่อชิ้นนะครับ ผมจะดึงดีหรือเปล่าดึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจไปวิ่งเองนะครับ
이미 판매가 종료되었습니 다.
อ้าวมีคนซื้อตัดหน้าไปแล้วนะครับ ซื้ออันนี้ก็ได้ครับ
물품을 구매했습니다.
โอเคตอนนี้ ซื้อมาแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะไปต่อคิวนะครับหมุนหากล่องนะครับกล่องที่ได้มานะครับมันจะเป็นกล่องสีเหลืองๆครับซึ่งมันออกยากนะครับผมจำไม่ได้นะครับว่า มันน่าจะเป็นตัวเลข1หรือ2หรือ3เนี่ยแหละนะครับเป็นที่เป็นกล่องนะครับ โอเคครับรอต่อคิวหมุนแป๊บนึงนะครับ เขาหมุนกันทีละเยอะๆนะครับก็รอนานหน่อยครับ โอเคครับเราจะมาหมุนกันนะครับ ก็ หมุนไปเรื่อยๆครับลุ้นกล่องนะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ50อันนะครับน่าจะได้สักกล่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ น้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นกล่อง จริงๆผมก็ได้ทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นคลิปปั๊มเหรียญของนาริวนะครับปั๊มเหรียญนาริว ไม่ได้นะครับได้โซชิลนะครับโซชิลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาไปเปิดย่อยดีกว่าครับ ไม่ได้ครับโอ้โหโซชิลมารัวๆเลยครับแบบนี้ใจแป้วนิดๆนะครับ โอ้โห เหล็กของนาริวนะครับ หมุนได้แต่เลขอะไรเนี่ยเลข8นะครับ เลข8อีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ออกอย่างอื่นเลยเหรอ นี่ครับได้ถุงเพชรมาครับก็ถ้าออกเป็นเพชรสามเหลี่ยมนะครับก็สามารถเอามาใส่ในอาวุธของเราได้เลยนะครับ นี่ครับกล่องครับชุดทะเลทรายนะครับ ก็กล่องจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวหมุนเสร็จเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะมาดูสิ่งที่ได้จากการหมุนนะครับมีอะไรบ้างครับก็มีเหล็กของนาริวนะครับซึ่งอันนี้มันจะไปผสมกับของเดิมที่ผมมีอยู่นะครับก็ได้โดยประมาณครับ25ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้นี่ครับโซชิลแห่งการเสียสละมาครับ19อัน ถุงเพชรสามเหลี่ยมนะครับ2อันแล้วก็ มีโอกาสนะครับได้ ชุดทะเลทรายมา 5 อันนะครับ ชุดทะเลทรายเนี่ยมีโอกาสเท่าไหร่นะครับ ต่อการหมุนโดยใช้เขาโลกัน 1 ครั้งนะครับ ก็มีโอกาส 10% นะครับ ถ้าใช้เขาโลกัน100 อันนะครับ ก็ได้กล่องชุดทะเลทรายนะครับ มาประมาณ 10 กล่องนะครับ ก็ ในชุดทะเลทรายนะครับ มันก็จะบอกว่ามีโอกาสเปิดแล้วสุ่มได้ชุดทหารอุนกุกนะครับ ชุด เท่าฐานที่ร่วงหล่นนะครับ ก็ไอ้3ชุดแรกนะครับ มันก็จะได้จาก quest นะครับ ก็ถ้าเราเกิดได้มานะครับ เราก็ ย่อยไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อเอาผ้า 3 ชุดด้านล่างนะครับ เป็นชุดที่สามารถหาได้จากการเปิดกล่องนี้เท่านั้นนะครับ ก็มันจะบอกว่ามีชุดปักษาเพลิง มีชุดดอกบัวขาวนะครับ แล้วก็มีชุดด้ายทอง ซึ่งไอชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ มันก็คือชุดดอกบัวขาวนะครับ เรามาเริ่มสุ่มกันทีละกล่องเลยนะครับ ก็ นี่ครับกล่องแรกนะครับ ถามว่ามันออกยากไหมนะครับ ก็ ออกยากอีกครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้ไอ้3ชุดแรกนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เราเนี่ยครับทำได้จาก quest อยู่แล้วนะครับ โอ้โหครับนี่ครับ ได้ชุดด้ายทองนะครับ นี่ถือว่าดวงดีแล้วนะครับ ก็ นี่ครับก็มีโอกาสได้ชุดนี้ด้วยนะครับ ชุดด้ายทองเป็นยังไงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับชุดนี้เป็นแบบนี้ครับ ก็ชุดนี้ได้จาก quest นะครับ ตอนเลเวล 35 นะครับ คงจะได้กันทุกคนนะครับ นี่ครับชุด ดอกบัวขาวนะครับมาแล้วนะครับ ผมก็มี2ชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอีกนะครับ ก็ คือเปิดมาให้ น้องๆนะครับ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าไอชุดดอกบัวขาวเนี่ยมันหาได้จากไหนนะครับ เปิดต่อไปนะครับ นี่ครับชุดทหารอุนกุกนะครับ ชุดนี้ หลายคนก็คงได้มาแล้วนะครับ ไม่ใส่ดีกว่า เปิดอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ชุดทหารอุนกุกนะครับ นี่ครับ ยืนยันนะครับ confirm เปิดให้เห็นกับตาแล้วนะครับว่า ชุดดอกบัวขาวเนี่ยมันได้จากกล่องสุ่มทะเลทรายนะครับ ก็ไปหาของเขานะครับของเจ้าโลกันมานะครับ มาหมุนนะครับ อยากจะลงฟาร์มดันลิงไฟนะครับ ลงคนเดียวได้ไหมนะครับ ลงได้ครับ ตอนไหนตอนเลเวล 45 ครับ ลงได้ที่ไหนนะครับ ลงคนเดียวเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ไปที่ map ทะเลทรายมรณะนะครับ แล้วก็ไปที่นี่ครับสุสานแห่งการสังเวยนะครับ warp ไปที่หน้าดันเลยนะครับ แล้วก็รับ quest ที่หน้าดันนะครับ แล้วก็ลงคนเดียวเลยครับ ก็จะ เขา ของเจ้าโลกันเนี่ยนะครับ ก็จะ drop ประมาณตั้งแต่ 3 ชิ้นนะครับ ไปจนถึงเป็น 10 ชิ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมดไป 10G นะครับ เพื่อหมุน วงล้อนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าไอ้ชุดดอกบัวขาวเนี่ยนะครับ มันหาได้จากไหนนะครับ ก็ไม่ได้รวยอย่างที่คิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม